สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาส่องสนามในไทยลีกกันต่อนะครับ แล้ววันนี้ก็ถึงคิวการส่องสนามของไทยลีก3นะครับผมชื่อทีมว่าลำพูนวอริเออร์นะครับ หรือว่านักรบลำพูน ชื่อฉายาราชันโคขาวนะครับนี่ครับตามโลโก้เลยนะครับผมโลโก้ทีมนะครับ แล้ว user วันนี้ที่ขอมาครับแหม ขอมาแล้วก็แชร์คลิปให้พี่แล้วก็พี่ก็เลยทำตามที่ขอนะครับ น้องที่ขอ user ชื่อว่าแทนเกมกอดนะครับแหมขอบคุณที่แชร์คลิปให้ด้วยนะครับผมแลกกันแลกกันนะ แล้วก็มากันต่อทีมลำพูนวอริเออร์ตอนนี้ก็ยังอยู่ในไทยลีก3นะครับดูจากข้อมูลนะครับแล้วสนามของทางลำพูนวอริเออร์ชื่อสนามว่าแม่กวงสเตเดียมนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาส่องกันเลยนะครับมา search นี่พิมพ์เลยแม่กวง แม่กวงสเตเดียม นี่ ปึ้งมาเลยโอ้โห ไปภาคเหนือเลยเจ้า สนามแม่กวงสเตเดียมครับสนามกีฬาจังหวัดลำพูน อ้าว ทำไมมันมาตรง สามแยกอะไรวะเนี่ย จากการที่ส่องสนามเมื่อสักครู่นี้ครับแม่ ตามแผนที่สนามแม่กวงสเตเดียมไปอยู่ตรงสามแยกตรงไหนก็ไม่รู้นะครับของทางลำพูนนะครับ ตอนนี้เรา search ใหม่ครับชื่อสนามก็เป็นสนามกีฬาจังหวัดลำพูนเลยนะครับผม มาดูกัน สนามกีฬาจังหวัดลำพูน นี่เลย ลงไปแล้วภาคเหนือภาคเหนือ มาแบบนี้ครับ สนามกีฬาจังหวัดลำพูนนะครับ อยู่ใกล้ๆคลองใช่ไหม แล้วก็โรงเรียนอนุบาลลำพูนนะครับแล้วก็สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬา เราก็จะมาส่องกันเลยนะครับข้างในมีอะไรในสนาม กีฬาจังหวัดลำพูนนะครับ รังเหย้าของทีมลำพูนวอริเออร์ นี่จะแบบ 2D ดูส่องข้างใน ส่องข้างในอ้าวส่องไม่ได้นะครับแหม ส่องไม่ได้อีกแล้ว Google ไม่เก็บข้อมูลนะครับผมเดี๋ยวเรามาส่องตรงนี้ดีกว่า Street View ไกลๆหน่อยนะเผื่อเห็นหน้าสนามนะครับ นี่ ปรับ ดูมีอะไร ให้มองชัดๆไหมอันนี้อะไรเนี่ยจังหวัดลำพูนองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน แล้วตรงนี้ล่ะ นี่เลย เจอและหน้าสนามมีป้ายการแข่งขันด้วยนะครับโปรแกรมการแข่งขันฤดูกาล 2019 ลำพูนวอริเออร์นัดเหย้านะครับผม ทีมเจ้าบ้านเลขหนึ่งด้วยปี 2019 เวลา 6 โมงอันนี้ก็เป็นชื่อสนามก็ เรียกอีกอย่างหนึ่งก็เป็นสนามแม่กวงสเตเดียมนะครับที่จังหวัดลำพูนนะครับอบจ. ก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะครับผมตามนี้ที่เห็นนี่แข่งไปแล้วก็เป็นลำพูนเจออุบลครับราชธานีอุบลราชธานี FC เชียงรายซิตี้อยุธยา FC แพร่ยูไนเต็ดบางกอก FC แล้วก็ฉะเชิงเทราไฮเทค FC นะครับผมบัตรก็ราคา60 บาทครับแหมถือว่าราคาย่อมเยาเลยทีเดียวนะเราก็มาส่องทางด้านนอกแทนนะครับ ข้างในเข้าไม่ได้ มาดูทางขวาบ้างครับใกล้ๆกับสนาม เป็นทางต้นไม้เยอะมาก มาจุดนี้เพื่อเห็นสนาม นี่ เข้าไม่ได้ดูไกลๆก็ยังดี
Red ค่ะ
นี่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฝั่งสแตนทางไม่มีหลังคานะครับ มีตัวหนังสือเขียนว่าลำพูนวอริเออร์ด้วยอันนี้ก็เป็นโลโก้นะครับ น่าจะเป็นโลโก้ล่าสุดนะปี 2562 นะครับผม แล้วก็มีโลโก้ไทยลีกด้วยนะครับ เพื่อ ถ้าอัศจรรย์สีของอัศจรรย์ก็จะเป็นสีน้ำเงินขาวแดงนะครับสีตามธงชาติไทยเลยนะครับผม เราดูจากสภาพของสนามแล้วก็น่าจะเป็นการ พักสนามอยู่นะครับเพราะว่าโกนี่ก็ มัดเก็บแบบเรียบร้อยเลยทีเดียวนะ ยังไม่ได้ใช้นะครับ ฝั่งตรงนี้ จะเห็นไหมเนี่ย ดูตรงนู้น ฝั่งทางนู้นก็มี scoreboard ด้วยนะครับ เป็นเหมือนเสาต้นเดียวแล้วมี scoreboard นะ อัศจรรย์ก็มีสองฝั่งฝั่ง มีหลังคากับฝั่งตรงข้ามไม่มีหลังคานะครับฝั่งซ้ายหลังโกไม่มีอัศจรรย์นะครับผมในสนามนี้ แต่ตรงนี้มีรถตู้ด้วย รถตู้มีขนมกินด้วย มีคนนอนเปยวนด้วยนะครับผม มาส่องอีกนิดนึงตรงนี้ดีกว่าโอ้ยมองไม่ค่อยเห็นแล้วมีจุดอื่นไหมจุดอื่น มาดูหลังโกตรงนี้อีกที หลังโกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อเห็นมุมมั่ง โอ้โหไม่เห็นเลย ต้นไม้ปิดหมดเลย มีแต่รถสองแถวนะครับมาจอดน่าจะเป็นคิวรถสองแถวแล้วตรงนี้ ก็ไม่มีมุมในการส่องเลยนะครับผมหลังโก scoreboard นะครับครับมุมส่องก็มีอยู่เท่านี้นะครับแหมอันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นอีกแล้วนะครับอันนี้ก็พยายามส่องให้แบบเยอะที่สุดนะครับผม แล้วเราก็ขอจบคลิปนี้ที่หน้าสนามแม่กวงสเตเดี้ยมหรือว่าสนามกีฬาจังหวัดลำพูนนะครับแล้วคลิปหน้าเราจะไปส่องสนามไหนต่อก็โปรดติดตามนะครับผมและคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ